ใส่เข้าไปกับที่ตัวยึดนะครับคลายน็อตออกมาแล้วก็หมุน นะครับเราทำการยึดนะครับยึดเข้าไปอย่างนี้
Wow.
ตอนนี้นะครับผมทำการนะครับทดลองเสียบเจ้าไมค์คอนเดนเซอร์กับตัวแปลงสัญญาณตัวนี้นะครับ กราบสวัสดีมิตรรักชาวสยามประเทศทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง BlueZaa Channel นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับวันนี้นะครับผมสั่งเจ้าตัวนี้มานะครับเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับก็จะเอามาทำเป็นรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับก็จะมาใช้ในการอัดคลิปต่างๆด้วยนะครับตัวนี้นะครับผมสั่งมาในราคาที่ไม่แพงมากนะครับอยู่ที่สามร้อยเก้าบาทเท่านั้นนะครับแต่ตัวนี้นะครับ ผมสั่งกับทางร้านนะครับใน Shopee นะครับก็สั่งมานะครับ เขาแจ้งว่าเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ BM-800 นะครับแต่ที่สั่งมานะครับเป็นตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่า มันเป็นรุ่นเดียวกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับว่าเจ้าหน้าตาตัวนี้เป็นยังไงนะครับตัวนี้นะครับ สามร้อยเก้าบาทนะครับแล้วก็ผมก็ สั่งตัวนี้มาคู่กันด้วยนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว ตัวจ่ายไฟนะครับ power อะไรนะ Phantom Power นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวจ่ายไฟนะครับสี่สิบแปดโวลต์นะครับตัวนี้นะผมสั่งมาอยู่ที่สองร้อยสามสิบบาทนะครับก็เดี๋ยวอ่ามันใช้งานคู่กันยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะประกอบให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวมาลองกันดูเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับแกะกล่องมานะครับ ออกมาแล้วครับสิ่งที่เจออันดับแรกเลยนะครับคู่มือนะครับคู่มือเป็นภาษาอังกฤษด้านหนึ่งแล้วก็เป็นภาษาจีนนะครับ ตัวนี้นะครับอ่าโอเควางไว้ก่อนนะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ย ตัวนี้นะครับที่เจอนะครับก็จะเจอตัวอ่า เขาเรียกอะไรเป็นตัวกองกองเสียงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะตัวนี้หนึ่งตัวนะครับผมแกะเลยวางไว้ตัวนี้นะครับอันนี้เป็นสายเสียบ ไมค์นะครับหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวแปลงสัญญาณนะครับเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์นะครับจะมีตัวที่เป็นหูฟังกับไมค์ตัวนี้ครับหนึ่งตัวมา เจอตัวนี้อีกตัวนี้นะครับก็จะเป็น อ่าที่ใส่ที่ใส่ไมค์ นะครับตัวนี้ที่ใส่ไมค์นะครับแล้วก็ตัวนี้อ่าตัวนี้ นะครับทางมาตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อเป็นไมค์นะครับ ไม่ได้ติดยี่ห้ออะไรนะครับแต่ที่สั่งมาที่ผมสั่งมาเนี่ยอาจจะเป็น BM-800 นะครับแต่ตัวนี้ไม่รู้ว่าของแท้ของก๊อปหรืออะไรหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็เอาไว้วิจารณญาณในการซื้อแล้วกันเนาะก็ตัวนี้นะครับ ก็น่าจะเป็น อ่าเหมือนจะเป็นพลาสติก ทุกอย่างแต่ตัวตัวนี้เป็นตัวเหล็กนะครับก็โอเควางไว้ก่อนนะครับก็ต่อไปตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ยึดกับตัวโต๊ะนะครับแล้วก็ มีอะไรอีกล่ะนี่ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวขา นะครับก็สวยงามดีครับตัวนี้ใช้ได้นะครับสวยงามแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ติดมาด้วยก็คือ ตัวนี้ นะครับตัวนี้จะเป็น เป็นฟองน้ำนะครับใส่สำหรับตัว ตัวไมค์ตัวนี้นะครับอ่าโอเคที่ได้มาก็มีเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็ อ่าจากที่ดูก็ อืมก็โอเคนะครับเพราะว่า สามร้อยเก้าบาทตัวนี้นะครับที่สั่งจาก Shopee มานะครับตัวนี้อ่ะ ผมสั่งอ่า ผมสั่งมาจากจังหวัดเชียงใหม่หรือเชียงรายนี่แหละน่าจะเชียงใหม่นะตัวนี้ผมสั่งมาก็เพื่อนๆลองเข้าไปหาถ้าชอบก็ลองเข้าไปหาดูแล้วกันนะนะตัวนี้นะครับ
Okay.
ขาใช้ได้นะครับโอเคเลยก็ทุกอย่างครบแล้วบนโต๊ะ ตัวนี้นะครับเดี๋ยว ผมจะมาลองประกอบให้เพื่อนๆดูนะครับว่า อ่า มันประกอบยังไงแล้วการใช้งานมันยังไงบ้างนะครับกับเจ้า ตัวอ่า Phantom Power ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการประกอบกันเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเรามา ดูวิธีการประกอบนะครับตัวนี้นะครับไมค์นะครับเดี๋ยวเรา ใส่ ฟองน้ำเข้าไปก่อนเลยนะครับแบบนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวสายแจ็คนะครับแกะแกะสายออกให้หมดเลยนะครับตัวนี้ แยกออกมานะครับอ่าตัวนี้ นะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว อ่าที่ยึดกับตัวโต๊ะนะครับเดี๋ยวผมลองอย่างนี้ให้เพื่อนๆดูเลยนะอ่าผมจะยึดอย่างนี้นะครับอ่าอย่างนี้ นะครับ อันนี้ยึดก่อนนะครับเพื่อนๆเห็น น่าจะเห็นอยู่นะอ่าโอเค ยึดนะครับเสร็จแล้วเนี่ย ตัวนี้นะครับ จะมีสองฝั่งนะครับเราก็จะทำการ ใส่เข้าไปกับที่ตัวยึดนะครับคลายน็อตออกมาแล้วก็หมุน นะครับไปไง เข้าใจง่ายง่ายไหมตัวนี้นะเพื่อนๆดูก็ไม่ไม่น่ายากนะโอเคแล้วก็มันจะมีตัวที่ยึดตัวนี้นะครับเพื่อนเห็นไหมครับตัวนี้จะเป็นตัวยึดกับตรงเหล็กตรงนี้นะครับจะเป็นตัวไขเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราลองยึดดู นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะวางไมค์กันยังไงเนาะเดี๋ยวผมจะลองตัวนี้ให้ดูก่อน นะครับอ่ะหมุนนะครับตัวนี้ มันจะเป็นตัว เป็นเกลียวหมุนเข้าไปนะครับเห็นไหมครับ เยี่ยมอ่าแบบนี้นะครับ นี่ยึดน็อตอ่าตัวนี้ผมก็ยึดไว้ แบบนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับก็จะเป็นตัวยึดแบบนี้มันสามารถปรับได้นะครับตามที่ความถนัดของเรานะครับส่วนตัวไมค์ตัวนี้นะครับเราทำการยึดนะครับยึดเข้าไปอย่างนี้ อ่ายึดเข้าไป อ่าตัดมาหน่อยกว่าเห็นนะได้เห็นหน้าอ่ะโอเคยึดเข้าไปอย่างนี้เห็นไหมครับ โอเคไหมอ่าโอเคอย่างนี้นะครับแล้วก็อ่าส่วน ตัวนี้นะครับเป็นตัวกรองเสียงนะครับก็มันก็จะอยู่ประมาณนี้เราก็สามารถยึดครับมีขายึดมาให้แบบนี้นะครับยึดกับตัวโครงเหล็กมาเลย คร่าวๆนะตัวนี้เป็นไงครับก็ เพื่อนๆเห็นไหมก็เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้ จะเป็นตัวอ่ายึดคล้ายๆแบบไมโครโฟนทั่วไปของเรานะครับตัวนี้ยึดข้างบนเลยมันจะมีตัวเสียบอยู่ ครับปึ๊กก็อ่าก็เรียบร้อยแล้ว เท่ากับว่าตัวนี้ เรา ได้ ไมค์คอนเดนเซอร์ ไมค์คอนเดนเซอร์ตัวนี้นะครับ BM-800 นะครับ แล้วเรียบร้อยนะครับก็ ดูสวยงามนะครับก็ในราคาสามร้อยเก้าบาท นะครับก็โอเค ใช้ได้เลยเดี๋ยวตัวนี้นะครับมันเป็นตัวแปลงสำหรับเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับตัวนี้ผมยังไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาลองทำให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามัน ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ยังไงนะครับเดี๋ยว
Okay.
เรามาลอง test เสียงอ่ะอีกเรื่องนึง อ่าตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้จะเป็นตัวแปลงสัญญาณนะครับแปลงสัญญาณเป็นสายแจ็คเมื่อกี้อย่างตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อน อ่าตัวนี้ผมสั่งมาแล้วนะครับอ่า ตัวนี้จะแปลงสัญญาณเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับแต่ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวแปลงสัญญาณเข้ากับมือถือ นะครับที่เราใช้งานนะครับเพราะว่าอ่าแจ็คทั่วไปที่ได้มานะครับ มันไม่สามารถเชื่อมต่อกับตัวมือถือได้นะครับตัวนี้นะครับก็ มันก็เลยต้องใช้ตัวแปลงตัวนี้ครับตัวแปลงเนี่ยมันก็จะเหมือนกับคล้ายๆกับตัวที่แปลงเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์เลยก็จะเป็นอ่าหูฟัง นะครับกับตัวไมค์ ตัวนี้นะครับเราก็ใช้เสียบนะครับ เข้ากับตัวนี้นะครับเพื่อ เพื่อที่จะเชื่อมต่อเข้ากับตัว สัญญาณในมือถือนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟัง test เสียงกันไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเรา test เสียงกันดูโอเคครับป่ะ ลืมบอกไปนะก่อนที่เราจะไป test เสียงกันนะครับอ่าเดี๋ยวขอแนะนำตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้ที่ที่ผมบอกจะเป็นตัวอ่าแจ็คนะแปลงสัญญาณนะครับเข้ากับมือถือครับตัวนี้นะครับผมสั่งมาเป็นยี่ห้อ เวนชั่น อ่านออกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับตัวแปลงสัญญาณนะครับโดยหาซื้อได้นะครับตามร้านอุปกรณ์มือถือทั่วไปหรือใน Shopee Lazada หรือตามเพจต่างๆที่เขามีขายเนี่ยก็ลองเข้าไปดูได้ตัวนี้ไม่แพงนะครับก็อย่างตัวนี้ผมสั่งมาอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบบาทนะครับมีแบบถูกกว่านั้นก็มีนะครับก็เป็นยี่ห้ออื่นประมาณสามสิบกว่าบาทนะครับเพื่อนๆก็ลองไปหาดูได้นะครับตัวนี้นะครับผมสั่งมาเจ็ดสิบบาทมาโอเคเดี๋ยวเราไปฟังเสียงไปพร้อมๆกันนะครับจากที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเสียงจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับโอเคครับผม ตอนนี้นะครับผมได้ทำการทดลองนะครับเสียงนะครับ ไมค์ BM-800 เป็นไมค์คอนเดนเซอร์ตัวนี้นะครับโดยการเสียบต่อเข้ากับมือถือนะครับตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเสียงออกมาเป็นยังไงนะครับก็มาทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะทำการทดลองเสียบเจ้าตัวแปลงสัญญาณนะครับเพื่อให้ขับเสียงออกมาให้ชัดเจนขึ้นนะครับ หลังจากที่เราลองไมค์โดยที่เราไม่ได้ใช้เจ้าตัว Power Phantom ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาลองใช้ตัวนี้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับราคาตัวนี้นะครับสองร้อยสามสิบบาทผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเป็นอ่ะไปพร้อมๆกันเลย นะครับตัวนี้นะแกะแกะมานะครับตัวนี้ก็นะครับจะมีน้ำหนักนิดนึงนะก็สภาพกล่องก็โอเคนะครับแข็งแรงแล้วก็ตัวนี้แกะมานะครับก็จะเจอตัว ตัวสัญญาณ แปลงไฟตัวนี้ก่อนเลยนะครับก็ เป็นเหล็กแน่นอนนะครับก็สวยงามนะครับก็โอเคดูดูดีนะครับแล้วก็จะมีสายที่เห็นอีกก็ตัวนี้ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสายไมค์ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสายไมค์นะครับอ่ะแกะให้ดูตัวนี้นะครับความยาวมันตัวนี้ นะครับเป็นตัวเชื่อมต่อนะครับแล้วก็อาจจะมีตัว อ่ะตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวหม้อแปลงสำหรับเสียบนะครับก็ สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับสิบแปดวัตต์นะครับที่เขาเขียนไว้ตัวนี้นะครับก็ หนักเอาการเลยนะครับตัวนี้อ่ะโอเคก็แล้วก็มีตัวนี้ก็เป็นคู่มือนะครับเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะครับที่ติดมาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนี่ตัวนี้นะครับดูหน้าตามนิดนึง นะครับก็ สวยงามนะครับตัวข้างหน้านะครับก็จะมีสวิตช์ เปิดปิดนะครับตรงนี้แล้วก็จะมีตัว power แสดงสัญญาณไฟว่าติดไม่ติดนะครับแล้วก็ข้างหลังก็จะเขียนว่า input output นะครับแล้วก็จะมี เอ ซี สิบแปดโวลต์นะครับเป็นตัวสำหรับเสียบตัวนี้นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันพร้อมกันนะครับก็อ่าอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราทำการ เชื่อมต่อเจ้าไมค์ นะครับ BM-800 ตัวนี้กับเจ้าตัวแปลง แปลงสัญญาณไฟนะครับเพื่อขับเสียงนะครับให้มันดังชัดเจนขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองทดลองให้ดูนะตัวนี้นะครับสายนะครับ อ่าเสียบตรงนี้นะครับก็จะมี บังคับอยู่แล้วนะครับก็จะไม่ยากนะครับก็จะดูเสียบไปได้ดังกึกนะครับ อ่าเสียบถูกไหมอ๋อกลับด้านโทษทีครับอ่าตัวนี้อ่าตรงนี้ กึกนะครับมีเสียง ตัวนี้นะครับอ่า อ่าตัวนี้ก่อนผมดึงมาก่อนตัวนี้ อ่า พามพามตัวนี้แกะมาเจ้าตัวที่ได้มากับตัวนี้นะครับเราเสียบเข้ากับตัว ตัวไมค์นะครับ เสียบกับตัวไมค์เสียบไปให้มันดังกึกเรียบร้อยนะครับแล้วส่วนตัวนี้นะครับเราก็จะแปลงสัญญาณเข้ากับมือถือตัวนี้นะครับ เสียบไป เห็นไหมครับก็คือ input นะครับ input ก็คืออตัวเสียงที่เราพูดจากไมค์นะครับเสียบเข้าตัว input นะครับเสร็จแล้วเนี่ย output ก็คือเสียงที่ออกแปลงมาไปเข้ากับมือถือนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ ก็ เสียบไฟอ่าตัวนี้นะครับเดี๋ยว เรามาลอง เปิดไฟกันดูเลยว่ามันติดแล้วใช้งานได้ไหมเสียบแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูตัวนี้กด ติดอ่าโอเคทุกคนจะเห็นไหมครับจะมีไฟ ขึ้นตรงนี้แสดงว่าตรงนี้นะครับเครื่องเริ่มทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เราก็ใช้ นะครับ ตัวนี้นะครับต่อเข้ากับตัวมือถือได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูนะครับหลังจากที่เรา ใช้ตัว power ตัวนี้นะครับในการเพิ่ม พลังในการพูดให้มันชัดเจนขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับโอเคไป
ตอนนี้นะครับผมทำการนะครับทดลองเสียบเจ้าไมค์คอนเดนเซอร์กับตัวแปลงสัญญาณตัวนี้นะครับเพื่อให้พลังเสียงมันดูชัดเจนขึ้นตอนนี้นะครับที่ผมพูดผมอาจจะไม่ได้ยินนะครับที่เสียงไมค์ตัวนี้อัดเข้าไปกับตัวมือถือครับแต่ว่าเพื่อนๆจะได้ยินเสียงนี้ก็ หวังว่านะครับการรีวิวตัวนี้นะครับ อาจจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆใครที่สนใจในการทำคลิปหรือตัดต่ออื่นๆในการพูดเสียงไมค์ให้มันชัดเจนขึ้นนะครับก็หวังว่าการทดลองครั้งนี้นะครับก็จะเป็นวิจารณญาณให้กับเพื่อนๆได้ดีนะครับ
หลังจากที่ผมทำการประกอบเจ้าตัวไมค์คอนเดนเซอร์กับตัวเจ้าตัว แปลงสัญญาณไฟตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับหวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับคนไหนนะครับที่สนใจในการทำคลิปนะครับหรือทำการตัดต่อคลิปต่างๆโดยการใช้ไมค์ในการพูดเสียงนะครับพากย์เสียงต่างๆนะครับให้ดีขึ้นนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆหรือนะครับเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆแล้วก็ไว้เป็นวิจารณญาณในการตัดสินใจเลือกซื้อของเพื่อนๆนะครับตัวนี้นะครับมีหลายราคามีหลายรุ่นมีหลายยี่ห้อมากนะครับแล้วแต่กำลังในการซื้อของเพื่อนๆแล้วกันนะครับก็ยังไงนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด love นะครับกด subscribe นะครับติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับวันนี้นะครับหวังว่า คลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิปที่ดีต่อเพื่อนๆนะครับก็โอเคนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับวันนี้นะครับกราบลาไปก่อนนะครับกับช่อง BlueZaa Channel นะครับสวัสดีครับ